เลือกราศีที่ต้องการได้ที่ช่องคำบรรยายนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นค่าครูและกำลังใจให้กับหมอโบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดวงของชาวราศีเมษนะคะ ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าชาวราศีเมษทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดใช่ไหมทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่เป็นไปตามที่คิดที่หวังเลย ไม่อยากจะสนใจอะไรใครทั้งนั้นแล้ว อยากจะสนใจแต่ในเรื่องของตัวเองใช่ไหม ไม่ไว้ใจใครแล้ว เพราะว่ามีแต่เรื่องเจ็บหรือเรื่องผิดหวังก่อนหน้านี้ใช่ไหม พามาเดือนนี้ค่ะ เดือนเมษายนนี้รู้สึกว่าชาวราศีเมษจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ เพราะว่าหนึ่งเลยชาวราศีเมษเก่งแกร่งขึ้นแล้ว รู้แล้วว่าใครมาแบบไหน เตรียมพร้อมเตรียมใจไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยผ่านมาเดือนนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะมีงานเข้ามา จะมีเงินเข้ามา อะไรที่คิดที่หวังไว้ก็ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรก็ตาม เร็วๆนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะ แล้วก็เป็นการเดินทางไกลที่ดีมาด้วยโชคลาภเงินทอง ชาวราศีเมษหวังนั่นแหละค่ะ เดือนนี้ถือว่าโอเคนะคะ ดีแล้วล่ะค่ะที่สนใจแต่ในเรื่องของตัวเอง เพราะว่าเหนื่อยแล้วกับเรื่องของอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคนรอบข้างก็ตาม เอาตัวเองไว้ก่อนนะคะ ถึงจะได้รับสิ่งดีๆ พอรับสิ่งดีๆมาแล้ว ชาวราศีเมษค่อยไปสนใจคนอื่นๆก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเลยชาวราศีเมษเตรียมพร้อมรับเรื่องราวใหม่ๆ โชคลาภใหม่ๆ ที่จะพาให้ดวงชาวราศีเมษไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปได้ไกลไปได้เร็วด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยรู้สึกว่าลูกหลานบริวารคนรอบข้างทำให้เหนื่อยใจนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยลำบากใจ แต่ชาวราศีพฤษภเนี่ยพยายามลืมพยายามล้างสิ่งสกปรกในใจของเราเนี่ยให้มันหมดไปนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ลุยใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรือเรื่องอะไรต่างๆที่ประดังประเดเข้ามาก็ตามในเดือนที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็จะผ่านไปจริงๆนั่นแหละค่ะเรื่องราวเก่าๆนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ถ้าหากว่าชาวราศีพฤษภต้องการที่จะให้ใครมาช่วยเหลือในยามที่เราคับขันก็มีนะคะ ชาวพฤษภไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ใครนะคะที่มีการเดินทางนะ จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือจะไปไหนก็ตาม หรือมีการเดินทางไกลในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้เช็ครถเช็คยวดยานพาหนะดีๆนะคะ เพราะนี่คือไพ่ของการให้ตรวจให้เช็คนะ แล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรื่องทรัพย์สินก็ระวังของสูญเสียหายจากการขโมยทรัพย์สินโทรศัพท์กระเป๋าตังค์อย่าไว้ใจใครนะคะ ในเดือนนี้ให้บอกว่าชาวราศีพฤษภเตรียมที่จะทำอะไรบางอย่าง หรือจะลงทุนหรือจะเดินทางอะไรบางอย่าง ก็ให้วางแผนดูดีๆก่อนนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายๆ หรือแม้แต่เรื่องรักๆใครๆใครมีมือที่3หรือใครแอบเจ้าชู้นอกใจหรือว่าแอบมีลับๆอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังโดนจับได้ไล่ทันนะคะ ตรวจเช็คยวดยานพาหนะเงินทองทรัพย์สินแค่นี้เป็นการที่ทำให้ชาวราศีพฤษภ ได้เที่ยวแบบอย่างสนุกแล้วล่ะค่ะชาวราศีเมถุนนะคะขึ้นมาชัดมากๆเลยค่ะเรื่องของการได้ไปกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเข้าหาผู้ใหญ่ได้ไปเจอผู้ใหญ่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะขึ้นมาทั้งสองใบเลยได้เข้าหาผู้ใหญ่และผู้ใหญ่นะคะที่บ้านหรือมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานค่อนข้างรักเอ็นดูด้วยนะเพราะว่าชาวราศีเมถุนเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นคนพูดตรงแต่ว่าชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนนี้นะผู้ใหญ่ ผู้หญิงนารีอุปถัมภ์นะคะช่วงเดือนนี้นอกจากจะเข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็เข้าหาผู้หญิงค่ะถ้าเป็นผู้ชายนะคะเพราะว่าผู้หญิงจะเป็นฝ่ายหนุนดวงแต่ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะคะคุณมีความเป็นผู้นำมากในช่วงเดือนนี้เข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็ลุยด้วยตัวเองได้เลยนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะอย่าลังเลไปเลยอย่าคิดเล็กคิดน้อยไปเลยรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็นอยอะไรแบบนี้มั่นใจในตัวเองในสิ่งที่เคยเป็นมาก่อนกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกได้เลยและในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลด้วยนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงข้ามนะคะแต่ว่าเรื่องรักๆใคร่ๆนี้ไม่ค่อยจะพูดคุยกันสักเท่าไหร่ไม่ค่อยหวานแหววกันสักเท่าไหร่อันนี้ต้องหันหน้าเข้าหากันนะคะเพราะว่างานก็ดีผู้ใหญ่ก็หนุนแล้วเรื่องความรักก็ต้องเอาให้ดีด้วยนะคะชาวราศีเมถุนนะคะในเดือนนี้นะ ดวงของชาวราศีกรกฎค่ะคนมีคู่นะคะขึ้นมาชัดมากเลยค่ะเดือนนี้ความรักกำลังจะดีอยู่แล้วหันหน้าเข้าหากันแล้วเริ่มพูดคุยกันภาษาเดียวกันแล้วนะคะเรื่องบนเตียงนี่จุกกระจิกดีมากๆเลยนะคะแล้วก็พอมันดีแล้วอย่าทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องร้อนๆนะคะต้องใจเย็นต้องค่อยๆพูดคุยกันต้องลดความใจร้อนลงมาอีกนิดแล้วก็ต้องลดหูตาเป็นสับปะรดด้วยเหมือนกันนะคะสับสนลังเลกับตัวเองค่ะจะไปซ้ายหรือขวาดีจะทำงานอะไรดีหรือความรักมันจะไปต่อยังไงดีอย่าพึ่ง คิดเยอะไปนะคะชาวราศีกรกฎถึงเรื่องงานนะคะชาวราศีกรกฎใครที่กำลังหางานใหม่หรือใครที่กำลังได้ทำงานอยู่เรื่องของงานงั้น ทำแล้วสนุกค่ะในเดือนนี้ไม่มีอะไรที่ทำให้เครียดขนาดนั้นยกเว้นว่าตัวเราจะเครียดไปเองคิดไปก่อนการเองนะคะเรื่องของงานเรื่องของเงินถือว่าโอเคยิ่งเรื่องของความรักเนี่ยยิ่งจะดีกันใหญ่เลยนะคะเพราะพูดภาษาเดียวกันแล้วล่ะค่ะชาวราศีกรกฎนะคะอย่าสับสนลังเลอย่าเครียดเกินไปถ้าเกิดว่าเครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักอะไรก็ตามนะคะไปเที่ยวค่ะไปสถานที่ที่มีน้ำนะคะเพื่อเอาพลังงานน้ำเอาพลังงานดีๆเนี่ยกลับมา แล้วสู้ต่อนะคะ ในเรื่องของงานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มาถึงดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ โอ้โห เดือนนี้บอกเลยว่าเป็นเดือนที่เฮงเดือนที่ปังอีกเดือนหนึ่งของชาวราศีสิงห์เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไพ่ของเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีต่างๆ ที่อวยพรให้ เรียกว่าหนุนดวงให้กับชาวราศีสิงห์นั้นเฮงปังในเรื่องหน้าที่การงาน จะบอกเลยค่ะว่า ใครที่ถึงเดือนเกิดพอดีชาวราศีสิงห์เจ้าที่เจ้าทางทั้งพระแม่ธรณีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ผู้หญิง และมีไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์เมตตานะคะทำให้ดวงของชาวราศีสิงห์นั้นออกมาค่อนข้างดีมากๆทำบุญก็ทำบุญกับเด็กนะ บอกเลยว่าโชคดีเฮงปังแน่ๆเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือก็เช่นกันจะมีมือที่มองไม่เห็นเข้ามาช่วยเหลือ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้หนึ่งเลยค่ะ แต่งงานค่ะ แต่งงานหรือพาไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ พาไปเปิดตัวแล้วล่ะค่ะ ความรักโอ้โหค่อนข้างหวานฉ่ำมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงใดช่วงหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ ช่วงใดช่วงหนึ่งที่ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน smooth มากๆเลย เป็นเดือนของการต่อจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แล้วล่ะค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความช่วยเหลือ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าชาวราศีสิงห์เฮงมากๆ ปังมากๆ และเป็นดั่งใจหวังมากๆเลยค่ะนะคะ สาธุเอานะคะ ชาวราศีสิงห์ขอให้สมหวังดั่งไพ่ทำนายนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันเดือนนี้นะคะ จะเป็นช่วงของเดือนที่จะต้องชำระล้างออกไป ขจัดออกไป และเป็นช่วงที่กำลังเคลียร์งาน เคลียร์เงิน เคลียร์อะไรต่างๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของนาทีการงานทุกๆเรื่องเลยนะคะ เป็นอิสระแล้วค่ะ ชาวราศีกันอะไรที่ติดขัดขัดมานาน หลังจากนี้เป็นอิสระโบยบินแล้วค่ะ ถ้าทำบุญก็ทำเกี่ยวกับการปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ยิ่งจะเป็นอิสระกว่านี้อีก เพราะชาวราศีกันเป็นคนที่วางแผนเยอะมากๆเลย อยากทำนั่นอยากทำนี่ แล้วก็จะทำสำเร็จด้วยนะคะในเดือนนี้ หรือมันจะเป็นช่วงของการล้างเคลียร์ปล่อยอะไรต่างๆที่ไม่ดีออกไปแล้ว หลังจากนี้สำเร็จแล้วในสิ่งที่คาดหวังในสิ่งที่คิดไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แต่เรื่องของเงินนะคะ หากใครบางคนนะคะที่จะได้ทำงานทำธุรกิจบางอย่างกับใครก็ตาม ต้องดูดีๆ แล้วก็ต้องวางแผนดีๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ มีเสน่ห์ทั้งเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงข้ามด้วยนะคะ ที่คุยกันแล้วรู้เรื่องนะคะ spark กัน มีโอกาสได้พบเจอความรักใหม่ๆ คนใหม่ๆ แล้วก็สมหวังด้วย โอ้โห เรื่องของชาวราศีกัน สมหวังทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินเลยค่ะนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจลุยนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะ ชาวราศีกันก็ขอให้สมหวังดั่งที่ไพ่แนะนำอย่างที่ไพ่ทำนายมานะคะ ชาวราศีกันมาถึงดวงของชาวราศีตุลกันค่ะ ชาวราศีตุลช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องเงิน แถมเครียดกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะคะ เราอยากทำอย่างนี้อย่างนี้แต่คนรอบข้างไม่เป็นใจ คนรอบข้างไม่ได้เห็นด้วย ก็เลยไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้เราก็มาคิดแผนใหม่แล้วก็เริ่มทำด้วยตัวเองถึงจะสำเร็จนะคะ ถ้าเกิดว่าทำกับคนอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันค่ะ คนรอบข้างลูกหลานบริวาร อะไรต่างๆเนี่ยหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานเนี่ยต้องทำงานด้วยกัน แต่ว่ามันจะขัดกันอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวชาวราศีตุลเนี่ยต้องทำงานด้วยตัวเองถึงจะสำเร็จนะคะไพ่บอกมาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเครียด ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าคนรอบข้างไม่เป็นใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆ ก็ยังไม่เป็นใจอีกเนี่ย แต่ดวงของชาวราศีตุลนั้นเป็นใจด้วยตัวของตัวเอง ลุย กุญแจอยู่ตรงนี้แม่กุญแจก็อยู่ตรงนี้ เราจะไขไปทางไหน เราจะทำแบบไหน เราจะล็อกหรือไม่ล็อกขึ้นอยู่กับเราเอง ทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยจะไปได้ไกลมากๆเลยค่ะ ชาวราศีตุล อย่าสับสนลังเลกับตัวเองเลยนะคะ อย่าเครียด อย่าคิดเยอะไปเลยนะคะ มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ วางแผนใหม่คิดใหม่ รับรองว่าไปได้ไกลมากๆแน่ๆนะคะ ชาวราศีตุลทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องเงิน แม้กระทั่งเรื่องของรักๆใคร่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรงั้นอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไป เดี๋ยวทุกอย่างจะลงตัวเองนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดูแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกที่ผ่านมา 3-4 เดือนที่ผ่านมามีแต่รายจ่ายนะคะ หรือว่าค่อนข้างที่จะเก็บออมมากๆเลย เพื่อที่จะเอาเงินนี้ทำธุรกิจอื่นๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะสนใจใครเลยค่ะ สนใจแต่ในเรื่องของตัวเอง เพราะว่าฉันจะทำธุรกิจทำงานของตัวเอง ฉันเป็นคนที่ตั้งใจมากๆเลย ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้ เรียกว่ามุ่งมั่น อยากทำอะไรทำลุย แล้วก็ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เป็นคนที่จริงจังในเรื่องของการทำงานมากๆเลยนะคะดูสิ ไม่สนใจใครเลยสนใจแต่ในเรื่องของตัวเอง สนใจในหน้าที่การงานของตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ ชาวราศีพิจิก เพราะว่าจะทำให้ตัวงานนั้นมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเอง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเองนั่นเองนะคะ แต่ถามถึงเรื่องของความรักนี่ไม่ค่อยหวานแหววกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเน้นในเรื่องงานมากกว่า เพราะต้องการหางานหาเงินนั่นเองนะคะ มันเป็นช่วงที่เริ่มต้นใหม่ของชาวราศีพิจิกนั่นเอง ต้องทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานก็ต้องจูนเข้าหากันนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวจะทำงานด้วยกันแต่คุยกันไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ดูแล้วเนี่ยเรื่องของการงานนะคะ ค่อนข้างที่จะออกมาดีมากๆ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะลุยเนาะ แต่เรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหวานแหววกันสักเท่าไหร่ก็ค่อยๆหันหน้าเข้าหากันนะคะ และมันจะเป็นเรื่องดีหลังจากนี้ของชาวราศีพิจิกทั้งหมดเลยนะคะ มาถึงชาวราศีธนูแล้วค่ะ ชาวราศีธนูไพ่บอกว่าจะทำการสิ่งใดให้รีบทำได้เลยนะคะ เพราะเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ เป็นไพ่ของการตั้งไข่ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไฟไหมคะ ไฟนะคะ รีบจุดรีบติดได้เลย อย่าชักช้านะคะ เพราะโอกาสจะมาเร็วมากๆ แล้วก็ไปเร็วมากๆได้เช่นกัน สิ่งที่คุณคิดคุณหวังนะคะ ชาวราศีธนูกำลังจะสำเร็จแล้วค่ะ โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ เรื่องงานลุยได้เลย ไพ่บอกแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่นะคะ อยากทำงานอยากอยู่แต่ในห้องอยากใช้ชีวิตของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือไพ่เจ้ากรรมนายเวรค่ะ ค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดเรื่องเงินนะคะ หรือทำอะไรก็ยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้จนถึงช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ แต่หลังช่วงปลายปลายเดือนไปจะค่อยๆสว่างไสวจะค่อยๆคลี่คลายแล้วนะคะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะคะ ชาวราศีธนู เพราะมีโอกาสที่จะเข้าเนื้อค่อยๆวางแผนไปก่อนนะคะ เพราะอะไรเพราะมีโอกาสที่จะสำเร็จอยู่ ทั้งเรื่องรัก ทั้งเรื่องงาน จะจีบใครมีโอกาสจะสำเร็จไหมสำเร็จค่ะ รักกับคนคนนี้มีโอกาสที่จะสมหวังไหมสมหวังค่ะ เงินที่รอสมหวังไหมจะสมหวังแล้วค่ะ ธุรกิจที่กำลังจะทำลุยได้เลยนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรตกมาเดือนนี้บอกเลยว่ามีโชคลาภนะคะ มีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเรื่องงาน โชคลาภเรื่องเงิน ทีนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านหนุนหลังเราด้วยนะคะ อาจจะได้รับมรดกตกทอดบ้านรถที่ดินทองคำหรืออะไรต่างๆก็ตามนะคะ เพราะนี่คือไพ่ของมรดกทรัพย์สินนะคะ เรื่องของงานเรื่องของเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีเข้ามาแน่นอนนะคะ เพราะชาวราศีมังกรเป็นคนที่คิดใหญ่ฝันใหญ่ลุยอยู่แล้ว ทนถึกอยู่แล้ว สู้เพื่อฝันอยู่แล้ว แล้วฝันนั้นก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรนะแต่ทีนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เรื่องของความรัก ใครมีมือที่3อยู่ หรือใครที่หลบๆซ่อนๆก็ระวังมีปัญหากัน มีปากเสียงกันนะคะนะจับมือกันไปให้แน่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรมากแล้วละค่ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันให้กับใครนะคะ เพราะเราจริงใจแต่อีกคนหนึ่งอาจจะคิดไม่เหมือนเรานะคะ เป็นไปอย่างนั้นนะคะ คือสิ่งที่ไพ่เตือนขึ้นมาส่วนเรื่องความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงดีกว่าค่ะ เพราะว่าเร็วๆนี้ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้โชคลาภอย่างที่บอกแล้วก็จะประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานตามที่คาดหวังไว้เลยค่ะ ชาวราศีมังกรสาธุเอานะคะ มาถึงดวงของชาวราศีกุมนะคะ รู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้ งานเงินความรักอะไรต่างๆอีลุงตุงนางไปหมดเลยค่ะงานเข้าเงินเข้ามีงานก็ต้องมีเงินใช่ไหมคะแต่ให้จัดสรรปันส่วนเวลาดีๆนะคะเพราะรู้สึกว่าเดือนนี้มันเร่งๆรีบๆเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเป็นงานเป็นเงินนะคะเข้ามาประดังประเดเข้ามาในเดือนเดือนเดียวเลยนะคะที่ทำให้ชาวราศีกุมรู้สึกว่าโอ้โหไม่รู้จะจัดการยังไงดีนะคะบางคนอาจจะได้ย้ายงานใหม่ไปพบเจอกับเพื่อนใหม่ๆและเป็นงานที่ดีด้วยนะเพื่อนก็โอเคเลยนะคะเกี่ยวกับงานนะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของความรักนะคะชาวราศีกุมคนโสดนะรู้สึกว่าจะเจอกับความรักใหม่ๆคนใหม่ๆที่โอ้โหเจอครั้งแรกก็ปิ๊งเลยอะไรแบบนี้ครั้งแรกคือใช่เลยนะคะคนที่มีคู่นะคะอาจจะงานยุ่งไปหน่อยเครียดกับเรื่องงานไปหน่อยนะคะให้ระวังมีปากเสียงกันนะคะค่อยๆพูดคุยกันความรักก็จะดีขึ้นได้นะคะเพราะชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่ทำอะไรทำด้วยใจทำอะไรกลัวการผิดพลาดอยู่แล้วค่ะค่อยๆก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวทุกๆเรื่องเลยเลยทำให้ดวงของชาวราศีกุมนั้นออกมาได้ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจในเดือนเดือนนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูคอยอุปถัมภ์คอยหนุนดวงคอยช่วยเหลือด้วยนะคะทุกๆเรื่องเลยนะคะในเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีกุมสาธุเอานะคะชาวราศีกุมมาค่ะชาวราศีมีนนะคะดวงเดือนนี้รู้สึกว่าอะไรต่างๆที่ติดขัดก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคนเรื่องอะไรต่างๆก็ตามนะคะที่ติดขัดนะหลังจากนี้ค่ะรู้สึกว่าจะปลดบล็อกแล้วล่ะค่ะนะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องพัวพันไม่ต้องไปคิดหนักกับเรื่องอดีตอะไรทั้งสิ้นนะคะที่มันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไปนะคะเดือนเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ปลดบล็อกแล้วล่ะค่ะเพราะอะไรเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเมตตาคอยส่องแสงสว่างให้คอยหาทางช่วยเหลือชาวมีนนะคะเพื่อที่จะให้ชาวมีนนั้นมีความสุขใครที่ผ่านวันเกิดมาสักพักแล้วดวงหลังจากนี้ค่ะดวงในเดือนนี้นะจะเป็นดวงที่ดีมากๆเป็นดวงที่ส่องแสงสว่างสดใสนะคะเป็นดวงของการเริ่มต้นใหม่ใครที่สุขภาพไม่แข็งแรงเจ็บป่วยออดแอดก็จะมีคุณหมอดีรักษานะคะแล้วก็จะรักษาหายด้วยนะทีนี้บางคนนะคะก็จะได้รับเงินได้รับทรัพย์สินได้รับมรดกตกเบิกอะไรต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่โอ้โหเรียกได้ว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนดวงให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะเพราะว่าดวงคุณเป็นดวงเปิดดวงผู้ใหญ่หนุนดวงได้เงินได้ทรัพย์สินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหางานก็เข้าหาผู้ใหญ่ได้เลยนะคะมีงานมีเงินเข้าค่ะชาวราศีมีนสาธุเอานะคะชาวราศีมีนขอให้สมหวังสมปรารถนาสมตามที่ไพ่คำนายออกมานะคะ